พอจะเลยโรยแบบนี้แล้วดูดีอ่ะเหมือนอะไร sprinkle rainbow เลยเหมือนเลยทุกคน สวัสดีค่ะ Papapha นะคะพบกันกับ Papapha ยำสไลม์รวมมิตร ยำสไลม์รวมมิตรของเราวันนี้นะคะเป็น อี พี ที่ยี่สิบเก้าแล้วค่ะ คลิปหน้าก็จะเสร็จสิ้นภารกิจฟิชโชของเรานะคะวันนี้เป็นของน้องอะไรและอุปกรณ์อะไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าพุดดิ้งคาราเมลฟันแตก <laughs> แสดงว่าฟาดจนฟันแตกหรือว่าขบจนฟันแตกนั่นเองนะคะตอนที่หนึ่งของเรานะคะนั่นก็คือ ช็อกโกแลตนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งเนาะข้างในมีช็อกโกแลตเอาไว้ทำเบเกอรี่นะคะอันนี้ช็อกโกแลตแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะอีงับพี่พาวันนี้ง่ายๆเลยจะมาแชร์ยำสไลม์รวมมิตรค่ะหนูคุยไลน์กับพี่พาด้วยนะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้คุยนะเพราะโทรศัพท์หนูพังอันนี้ใช้เครื่องน้องดูค่ะเข้าเรื่องเถอะนะชื่อสูตรว่าไทยบ้านอุ้ยไทยบ้านอุปกรณ์ที่สองของเรานะคะเก๋ๆนั่นก็คือแพมเพิร์สนั่นเองค่ะ บางคนยังไม่รู้นะคะว่าในแพมเพิร์สมีหิมะซ่อนอยู่ค่ะ ก็คือผงหิมะอยู่ในแพมเพิร์สค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูนะด้านในเนาะถ้า <laughs> ไม่แนะนำไม่แนะนำเลยนะคะแต่ถ้าใครอยากเห็นว่าผงหิมะเป็นยังไงเราสามารถใช้ในแพมเพิร์สก็คือตัวรองฉี่นั่นเองนะน้ำมันก็จะซับน้ำประมาณนี้นึกออกใช่ไหมคะแต่ว่าในแพมเพิร์สจะมีมากกว่าในผ้าอนามัยเนาะโอ้โหนี้ก็เป็นแบบสิบแปดบวกเบาๆแล้วเนี่ยพี่พาโอเคอุปกรณ์ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่ออุ้มคนเดิมนะคะวันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าหอมสดชื่นค่ะหอมสดชื่นของเราอุปกรณ์ที่สามก็คือนี่ค่ะลูกปัดหลากสีหนึ่งหยิบกำมือนะคะ หลากสีจริงๆนะคะนี่โอ้พยายามเลือกมาหลากสีทุกคนก็จะเห็นว่าลูกปัดมีเยอะมากนะคะด้านหลังชอบชอบลูกปัดนะคะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะน้องเกลคนเดิมเนาะสวัสดีค่ะพี่พาชื่อคงไม่ต้องบอกหรอกนะคะรู้ๆกันอยู่แล้วค่ะวันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> แล้วก็พยายามจะทำปากนะอุปกรณ์ที่สี่ของเรานั่นก็คือกระดาษใช้แล้วนะคะหนึ่งแผ่นเนาะเอามาแช่น้ำก่อนเพราะฉะนั้นพี่พาขอแช่เลย ฉีกก่อนนิดนึงแล้วกันนะคะนี่โอ้โหฉีกกระดาษเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่ถ้าฉีกกระดาษของเจเขา อืมใช้แล้วนะคะเป็นกระดาษใช้แล้วเนาะนี่ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ นี่แท้แด้แท้แด้แด้แท้แด้แด้ แท้แด้แด้แท้แด้แด้แท้แด้ใส่น้ำให้เขาเปื่อยย่นแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาทำกันอันนี้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะไม่ใช่กระดาษเช็ดชู่หรือกระดาษอะไรจริงๆตอนแรกก็งงอยู่แต่ว่าเราใช้กระดาษเช็ดชู่หรือว่าสำลีกันมาหลายคลิปแล้วกระดาษ เอ สี่ นี่แหละน่าจะ work work อยู่เนาะขยายขยายลำไว้โอเค อุปกรณ์สุดท้ายค่ะสวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อดาคนเดิมอีกหนึ่ง อี พี ก็จะหมดแล้วอะ <laughs> รู้ดีนะคะวันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสลามชื่อสูตรว่าหวานแหววนี้ไม่มีแล้วนะคะโอ้โหอุปกรณ์สุดท้ายของเรานั่นก็คือหวานจริงค่ะน้ำตาลปี๊บห้าช้อนนะคะน้ำตาลปี๊บห้าช้อนค่ะน้ำตาลโตนดนั่นเองเนาะชิมก่อน
Okay.
ชิมได้ด้วยเป็นก้อนๆนะคะอืม หวานเหมือนลูกอมไหมคะ โอเค อุปกรณ์พร้อมวันนี้เราจะใช้กาวน้ำขุ่นนะคะเดี๋ยวพี่พาจะใช้กาวน้ำขุ่นตลอดเลยนะไม่ได้ใช้น้ำใสแล้วเพราะว่ากาวน้ำใสพี่พาหมดบ้านแล้วสั่งแล้วไม่ได้แล้วนะคะหมดเลยเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันวันนี้ป้าพาอยากได้สีอะไรอยากได้สีส้ม สีอะไรก็ได้จริงๆแล้วอ่ะว้าวสีแดงนะคะวันนี้เราจะสีแดงกับลูกปัดหลากสีค่ะทุกคนทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงเป็นหรือไม่เป็นจะสวยหรือไม่สวยขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะขั้นตอนแรกของเราก็คือการใส่ช็อกโกแลตเนาะช็อกโกแลตเนี่ยเขาจะไม่ละลายเลยนะคะถ้าเราไม่เอาไปเวฟ เพราะฉะนั้นวันนี้สีของเราก็น่าจะเป็นสีช็อกโกแลตโดยปริยายเออ <laughs> เอาซักสักก้อนหนึ่ง อืมมันๆขมๆนะคะ เดี๋ยวป้าพาขอเอาไปเวฟก่อนนิดนึงนะอ๋อร้อน <laughs> โอเคเราลองมาบิดบิดดูโอเคก็พอละลายแล้วนะทุกคนแต่ว่ายังละลายไม่มากพอค่ะ โอเคค่ะทุกคนช็อกโกแลตก็พอละลายแล้วนะหรือประมาณสองก้อนเล็กๆนี้นะคะเดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนเนาะกลัวแต่ว่าเขาจะแบบกลับไปแข็งเหมือนเดิมเหมือนกันเนาะขั้นตอนต่อไปเราจะมาละลายผงหิมะกันนะคะจากแพมเพิร์สเนาะมาดูกันเลยค่ะเราจะทำยังไงกันบ้างมาก่อนอื่นนะคะเราก็ฉีกหรือว่าตัดจริงๆแล้วฉีกได้เลยนะคะเพราะว่า Papapha เคยให้น้องเกสใส่แพมเพิร์สจะรู้ว่าเวลาแบบน้องอื้ออะไรเงี้ยด้านข้างจะฉีกได้เลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะเราก็จะค่อยๆแกะเขาออกมาค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะใส่เข้าไปใน ในตัวสำลีตัวนี้แหละนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเศษสำลีอะไรอย่างเงี้ย พี่บาจะเอาแค่เต็มถ้วยเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน นี่ใส่น้ำลงไปนะคะ ดูถูกไหมทุกคน ยิ่งใส่น้ำเขาก็จะจุน้ำได้เยอะค่ะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวลองคนดูนิดนึง อ่า เขาเป็นดูเจลเจลเห็นไหมทุกคนไม่ดูเป็นสำลีแล้วแต่ว่าดูเป็นเจลแทนเห็นไหมคะค่ะทุกคนเดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยแล้วกันนะน่าจะพอแล้วล่ะเป็นเหมือนหิมะหรือเปล่าทุกคนมองดูแล้วเหมือนไหมป้าพาว่าเหมือนมากๆเลยนะคะ ทั้งๆที่ตอนที่มันคะว้าววันนี้สีแดงคงไม่มีผลอะไรกับช็อกโกแลตของเราอย่างแน่นอนอันนี้คือเป็นช็อกโกแลตเลยทุกคนอย่างไม่ต้องสงสัยมันเหมือนช็อกโกแลตปั่นมากๆ <laughs> เหมือนโกโก้ปั่นว่างั้น Papapha ใช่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 เหมือนโกโก้ปั่นนะคะลูกปัดหยิบกำมือนึง หยิบกำมือ พอจะเลยโรยแบบนี้แล้วดูดีอ่ะเหมือนอะไร sprinkle rainbow เลยเหมือนเลยทุกคน เฮ้ยลูกปัดอันนี้เหมือนวันหลังเราเอามาแทนได้เลยนะเนี่ยมาตกแต่งนะใช้ลูกปัดหลากสีตกแต่งขอรอบๆหยิบกำมือไม่พอไง โอ้ยสวยชอบเป็นช็อกโกแลตเลยตอนเนี้ยนี่ ว้าย สวยดีทุกคนต่อไปนะเป็นกระดาษค่ะเราแช่น้ำไว้นะถามว่าเปื่อยไหมไม่เปื่อยอ่ะทุกคนแต่เราก็จะใส่ไปทั้งแบบนี้เลย แบบเขาเรียกว่าไง รุ่น epic ค่ะนี่เป็นไง ให้เขาไปละลายเอง อยากละลายก็ละลายไม่อยากละลายก็ไม่เป็นไร เราต้องมาเพิ่มความหวานกันหน่อยเนื่องจากช็อกโกแลตไม่มีความหวานเลยนะคะเราจะใส่น้ำตาลลงไปห้าช้อนพี่พาขอกะเอาแล้วกันนะเพราะไม่อยากเอาอะไรจับอันนี้เอายังกินอยู่นะ หนึ่ง หวาน หวานมากจ้ะแม่ตอนนี้นะจุดๆนี้ มีความหวานหวานสุด อันนี้ต้องทิ้งเลยนะคะถ้ามีเป็นน้ำตาลแบบนี้แต่ว่า Papapha คิดว่าสลามสูตรนี้อาจจะไม่เป็นค่ะ อะไรเอาอะไรมามั่นใจเพราะเคยแบบกับความหวานแล้วอ่ะมันจะทำยากมากแต่ถ้าทำกับความเค็มอ่ะมันยังพอได้นะคะทำกับความหวานมันจะแบบไม่ค่อยจะได้ค่ะ เรารอทุกอย่างผสมปนเปกันอีกนิดนึงนะคะรอละลายก่อน แล้วเดี๋ยวเราลองมาใส่น้ำยากับกาวดู เราลองดูซิว่ากาวจะจับตัวเป็นก้อนไหมโหยากนะเนี่ย นมตดตดสวยอะ ตอนนี้เหมือนโอ้ สีสวยมากเป็นนมนมเกิดขึ้นเดี๋ยวเราลองใส่สีแดงลงไปนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ปูนแดงหรือน้ำหมักยาของเราก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทุกอย่างอยู่ในนี้ค่ะ everything Jingle Bell นะคะเราจะทำได้หรือไม่ได้นั้นต้องลุ้นกันอย่างหนักเลยค่ะเดี๋ยวเราจะใส่บอแรกลงไปค่ะ บอแรกที่ไม่ว่าจะ เข้ากับอะไรก็ต้องเป็นนะถ้ามีกาวค่ะเขาก็จะพยุงทุกอย่างขึ้นมาแต่ถ้ามีสัดส่วนอะไรที่เอ่อทำให้บอแรกคายเนาะอย่างเช่นน้ำตาลเนี่ยอาจจะไม่เป็นนะคะทุกคน อาจจะค่ะ เห็นไหมมันเหมือนจะจับตัวเป็นก้อนแล้วเขาก็คายลงไปค่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันได้หรือไม่ได้นั้นระทึกสุดๆเลยใส่บอแรกลงไปเยอะๆเลยขอเอามือจับนะ ว้ายติดมือเนี่ยความหวานนะมันมันมันจะคายบอแรกอะทุกคน ไม่เป็นแน่เลย แล้วเอามือจับแล้วเจ๊พานะจุดๆนี้ฮัลโหล ฮัลโหลเจ๊พายังอยู่ไหมคะ ก็กล้าเนาะโอ้โห ตีมือสิแม่ตีสิแม่ แม่ตีมือสิโอ้ย โอ้ ก็เหมือนจะเป็นนะทุกคน เป็นเถอะนะ เพราะว่าเอามือลงไปแล้ว ไม่งั้นจะปิดกล้องยากมากถ้าไม่เป็น แหวะเละตุ้มเป๊ะ เดี๋ยวลองไปนวดดูก่อนเนาะ มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ สลามของเราก็จับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะเหลวมากๆเลย จับตัวเป็นก้อนแต่เหลวดู มีความแบบเละเหลวนะคะ แต่ถามว่าเป็นสลามไหมเป็นนะคะ เป็นค่ะ คือจับได้ก็คือเป็นสลาม แต่ถ้าสมมุติว่าจับไม่ได้เลยเป็นน้ำเลยจะไม่เป็นสลามเห็นไหมถ้าบีบแล้วอย่างเงี้ยมันก็คือยังเป็นสลามอยู่ค่ะทุกคน แต่ถ้าแบบติดมือแล้วเหมือนเหมือนแบบ เขาเรียกยังไง เอาไม่ออกเลยบีบแล้วไม่ออกอย่างเงี้ยประมาณนี้ อะไรอย่างเงี้ยจะไม่เป็น แต่อันนี้คือถ้าบีบแล้วออกแล้วก็เหมือนแตะแตะแตะแล้วออกเงี้ยแสดงว่าเป็นสลามได้นะลองจับแบะแพรดู แบดู <laughs> แผ่ดูก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าก็ยังผ่านนะคะ เกือบไม่รอดเอาค่ะทุกคนสีน้ำหมักยายกระจายวันนี้นะคะ ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะรอติดตาม EP สุดท้ายให้ดีค่ะ รีบแชร์กันเยอะๆนะคะทำแค่ซีซั่นเดียวนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ